สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ 50 ข้อ ไปเริ่มกันเลย คุณควรเติมน้ำมันเชื้อเพลิงรถเครื่องยนต์เบนซินอย่างไรกไก่เติมค่าที่ต่ำกว่าค่าที่กำหนดเพื่อความประหยัด ขอไข่เติมสูงกว่าค่าที่กำหนดเพื่อป้องกันเครื่องยนต์เสียหาย คอควายเติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนตามที่ระบุไว้ในคู่มือรถ งองูเติมค่าเท่าใดก็ได้ตามความสะดวก เฉลย คอควาย เติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนตามที่ระบุไว้ในคู่มือรถ แบตเตอรี่ควรมีฉนวนหุ้มที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วใดกไก่ขั้วบวก ขอไข่ขั้วลบ คอควายไม่จำเป็นต้องมีฉนวนหุ้ม งองูหุ้มทั้งสองขั้ว เฉลยกไก่ขั้วบวก สาเหตุไฟไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่เกิดจากอะไรกไก่เปิดเครื่องเสียงมากเกินไป ขอไข่ฉนวนหุ้มขั้วแบตเตอรี่หลุด คอควายเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวมากเกินไป งองูไดชาร์จชำรุดหรือสายพานไดชาร์จหย่อนหรือขาด เฉลยงองูไดชาร์จชำรุดหรือสายพานไดชาร์จหย่อนหรือขาด การตรวจเช็คแบตเตอรี่แบบง่ายๆว่ามีไฟปกติหรือไม่กระทำได้อย่างไรกไก่บีบแตรและฟังเสียงว่าปกติหรือเบาลง ขอไข่ออกรถ 2-3 เมตรแล้วทดสอบเบรก คอควายเหยียบคลัตช์และเข้าเกียร์ให้ครบ งองูหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายและขวา เฉลยกไก่บีบแตรและฟังเสียงว่าปกติหรือเบาลง ผู้ขับขี่ควรใช้สัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อใดกไก่เมื่อมีหมอกฝุ่นควันในทางเดินรถ ขอไข่เมื่อขับผ่านทางร่วมทางแยก คอควายเมื่อจะกลับรถหรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถ งองูเมื่อรถเกิดเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ เฉลยงองูเมื่อรถเกิดเสียหรือเกิดอุบัติเหตุ จากภาพผู้ขับขี่รถคันกอต้องการขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไรครับกไก่หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อน ขอไข่ขับรถผ่านไปได้เลย คอควายหยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อน งองูหยุดรอให้รถคันขอและคอขับผ่านไปก่อนครับ เฉลยกไก่หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อน จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อนกไก่รถคันกอเนื่องจากอยู่ในทางโทขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอกคอควายรถคันกอเนื่องจากอยู่ในทางเอกงองูรถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางโทครับ เฉลยขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอก จากภาพผู้ขับขี่รถคันนี้ต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อนขอไข่ขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประคอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ งองูให้ชะลอแล้วหยุดคล่อมเส้นประเพื่อให้มองเห็นรถที่มาจากทางด้านขวามือ เฉลยกไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่หยุดและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อนขอไข่ให้ชะลอรถแล้วหยุดคร่อมเส้นประเพื่อมองเห็นรถที่มาจากทางด้านขวามือคอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประ งองูขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ เฉลยกไก่หยุดและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ถ้าขั้วแบตเตอรี่มีคราบขี้เกลือวิธีการใดเป็นการแก้ไขที่ดีที่สุดกไก่ใช้น้ำอุ่นและทาจระบี ขอไข่ใช้น้ำส้มสายชูล้างคอควายใช้น้ำมะนาวล้างงองูใช้น้ำกลั่นล้าง เฉลยกไก่ครับใช้น้ำอุ่นและทาจระบี ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุดขอไข่ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ คอควายไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุดงองูพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยกไก่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่ปฏิเสธผู้โดยสารในเส้นทางที่จราจรติดขัดขอไข่ไม่สูบบุหรี่คอควายใช้ใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลแทนเมื่อใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะขาดอายุงองูพาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลยขอไข่ไม่สูบบุหรี่ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกไก่เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียดขอไข่ พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้อื่นคอควายไม่ทำตนน่ารำคาญงองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยคอควายครับไม่ทำตนน่ารำคาญ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กอไก่ พูดคุยเสียงดัง คอควายใส่เสื้อยืดขับรถ งองูไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสี เฉลยงองูไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสี ในการขับรถผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่ไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสาร ขอไข่พูดคุยเสียงดัง คอควายใส่เสื้อยืดขับรถ งองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยกอไก่ไม่ก้าวร้าวดูหมิ่นผู้โดยสาร ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด ขอไข่ตักเตือนผู้โดยสารเมื่อแต่งกายไม่สุภาพ คอควายใส่เครื่องแบบพนักงานขับรถในเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจประจำ งองูไม่เสพสุราของมึนเมาครับ เฉลยงองูไม่เสพสุราของมึนเมาครับ ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียด ขอไข่ไม่เสพยาเสพติดให้โทษ คอควายจอดรถตามความต้องการของผู้โดยสาร งองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยขอไข่ไม่เสพยาเสพติดให้โทษ ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่ไม่เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ขอไข่ขับด้วยความเร็วเมื่อผู้โดยสารเร่งรีบ คอควายตามใจผู้โดยสารเพื่อให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด งองูสูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลยกอไก่ไม่เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ผู้ใดขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับรถมีโทษอย่างไร กอไก่จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอไข่ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ขอควายจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองูปรับไม่เกิน 2,000 บาท เฉลยกอไก่จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดขับรถโดยใบอนุญาตขับรถสิ้นอายุมีโทษอย่างไร กอไก่ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ขอไข่จำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คอควายจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองูปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ เฉลยงองูปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ให้ขับรถแซงคันอื่นได้เลยในเขตที่มีเครื่องหมายนี้ ขอไข่ให้ทางแก่รถคันอื่นก่อนในเขตที่มีเครื่องหมายนี้ ขอควายให้หยุดรถก่อนในเขตที่มีเครื่องหมายนี้ งองูห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย เฉลยงองูครับห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ห้ามขับรถทุกชนิดเข้าไปในทิศทางที่ติดตั้งป้ายขอไข่ให้คนเดินเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายขอควายให้เฉพาะรถเก๋งเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายงองูให้รถเข้าไปได้ในเขตที่ติดตั้งป้ายครับ เฉลยกอไก่ห้ามขับรถทุกชนิดเข้าไปในทิศทางที่ติดตั้งป้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ห้ามกลับรถไปทางขวาขอไข่ห้ามกลับรถไปทางซ้ายขอควายให้กลับรถไปทางซ้ายงองูให้กลับรถไปทางขวาครับ เฉลยกอไก่ห้ามกลับรถไปทางขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ให้กลับรถไปทางซ้ายขอไข่ห้ามกลับรถไปทางขวาขอควายห้ามกลับรถไปทางซ้ายงองูให้กลับรถไปทางขวา เฉลยคอควายห้ามกลับรถไปทางซ้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ให้กลับรถไปทางซ้ายขอไข่ให้กลับรถไปทางขวาขอควายห้ามเลี้ยวซ้ายงองูห้ามกลับรถไปทางซ้าย เฉลยคอควายครับห้ามเลี้ยวซ้าย เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ให้กลับรถไปทางซ้ายขอไข่ให้กลับรถไปทางขวาขอควายห้ามกลับรถไปทางซ้ายหรืององูห้ามเลี้ยวขวา เฉลยงองูครับห้ามเลี้ยวขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวาขอไข่ให้เปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา ขอควายห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้ายหรืององูให้เปลี่ยนช่องเดินรถไปทางซ้ายครับ เฉลยกอไก่ห้ามเปลี่ยนช่องเดินรถไปทางขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกอไก่ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถขอไข่ให้เลี้ยวซ้ายหรือกลับรถขอควายให้ไปทางซ้ายหรือทางขวางองูห้ามไปทางซ้ายหรือทางขวา เฉลยกอไก่ครับห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายขอไข่ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้ายขอควายห้ามเฉพาะรถยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย งองูให้รถยนต์จอดและหยุดรับส่งได้ในเขตที่ติดตั้งป้ายครับ เฉลยขอไข่ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร กอไก่ ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าออกในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ขอไข่ ให้รถบรรทุกผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย คอควาย ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย หรืององู ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้ายครับ เฉลยกอไก่ ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าออกในเขตทางที่ติดตั้งป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่าน ขอไข่ ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน ขอควาย ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่าน งองูให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านครับ เฉลยขอไข่ ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ห้ามหยุดรถทุกชนิด ขอไข่ ให้ขับรถไปได้เฉพาะรถเก๋ง เพราะเป็นทางเอก คอควาย ให้ลดความเร็วลงและขับต่อไปช้าๆ งองูต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เฉลยงองูต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางหน้าผ่านไปก่อน ขอไข่ห้ามกลับรถไปทางซ้าย ขอควายห้ามกลับรถไปทางขวา งองูให้กลับรถไปทางขวา เฉลยกอไก่ครับ ให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้าบนทางขวางหน้าผ่านไปก่อน การขับรถขณะฝนตกข้อใดที่ผู้ขับขี่ไม่ควรปฏิบัติกอไก่เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง ขอไข่เปิดที่ปัดน้ำฝน ขอควายใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น งองูลดความเร็วของรถลงกว่าปกติ เฉลยกอไก่เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง เมื่อเกิดรถเสียควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่จอดรถทิ้งไว้กลางถนน ขอไข่นำกิ่งไม้วางไว้ท้ายรถ คอควายเผาป่าข้างทางหากเป็นกลางคืน งองูนำรถจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน เฉลยงองูครับนำรถจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน เมื่อผู้ขับขี่ขับรถเสียหลักบนถนนเปียกลื่นควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่เหยียบเบรกทันทีแล้วค่อยๆออกตัวเร่งความเร็วใหม่ ขอไข่ถอนคันเร่งเหยียบเบรกเพื่อใช้เกียร์ต่ำ คอควายถอนคันเร่งจับพวงมาลัยให้มั่นประคองรถต่อไปงองูตั้งสติให้มั่นจับพวงมาลัยให้ดีเร่งความเร็วหนีภัยให้พ้น เฉลยคอควายครับถอนคันเร่งจับพวงมาลัยให้มั่นประคองรถต่อไป ข้อใดเปิดไฟหน้ารถไม่ถูกต้องกอไก่เมื่อไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าในระยะต่ำกว่า 150 เมตร ขอไข่เมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน คอควายเมื่อฝนตกหนักงองูเมื่อมีควันไฟปกคลุมถนน เฉลยขอไข่ครับเมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน ขณะขับรถถ้ากระจกบังลมหน้ารถแตกร้าวควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ตั้งสติลดความเร็วจอดรถเข้าข้างทางและเปิดไฟฉุกเฉินขอไข่ตั้งสติเปิดไฟฉุกเฉินและขับรถต่อไป คอควายตั้งสติเปิดไฟฉุกเฉินและหยุดรถทันทีงองูตั้งสติจอดรถเข้าข้างทางครับ เฉลยกอไก่ตั้งสติลดความเร็วจอดรถเข้าข้างทางและเปิดไฟฉุกเฉิน การหยุดรถอย่างกระทันหันแบบรถไม่ใช้เบรก ABS ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่เหยียบเบรกแรงๆโดยไม่ต้องถอนเบรกขอไข่เหยียบคลัตช์ก่อนแล้วจึงเหยียบเบรกคอควายเหยียบเบรกและคลัตช์พร้อมๆกันงองูเหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ เฉลยงองูครับเหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ ขณะขับรถยางรถแตกจะมีอาการอย่างไรครับกอไก่พวงมาลัยจะไร้น้ำหนักขอไข่พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียงคอควายรถหยุดอย่างกระทันหันงองูเบรกจะไม่ทำงาน เฉลยขอไข่ครับพวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง ในขณะที่กำลังขับรถถ้าฝากระโปรงรถหน้าเปิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ลดความเร็วแล้วจอดรถเข้าข้างทางเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อยขอไข่หักเลี้ยวรถเข้าข้างทางทันทีเพื่อปิดฝากระโปรงรถให้เรียบร้อยคอควายเบรกกระทันหันงองูเหยียบคันเร่งให้มิดเพื่อฝากระโปรงจะได้กระแทกปิด เฉลยกอไก่ลดความเร็วแล้วจอดรถเข้าข้างทางเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปจะมีผลอย่างไรกอไก่ทำให้เข้าเกียร์ได้ง่ายขอไข่ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนดีมากสามารถตัดสินใจได้ดีขอควายบังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวกเกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ งองูทำให้เบรกสะดวก เฉลยคอควายครับบังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวกเกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ ถ้ารถเสียหลักลื่นไถลพร้อมเสียการทรงตัวควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรก กอไก่รีบเข้าเกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็วขอไข่ค่อยๆเหยียบแป้นคลัตช์คอควายหมุนพวงมาลัยไปซ้ายบ้างขวาบ้าง งองูลดความเร็วจับพวงมาลัยให้มั่น เฉลยงองูครับลดความเร็วจับพวงมาลัยให้มั่น การเข้าเกียร์ถอยหลังขณะรถยังไม่หยุดนิ่งมีผลเสียอย่างไรกอไก่ไม่มีผลต่อส่วนใดของรถขอไข่เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติคอควายทำให้น้ำมันเกียร์หมดเร็วงองูเครื่องยนต์กินน้ำมันเครื่อง เฉลยขอไข่ครับเข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ ข้อใดเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ถูกต้องกอไก่ขึ้นเบรกมือปลดเกียร์ว่างปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ขอไข่ปลดเกียร์ว่างขึ้นเบรกมือสตาร์ทเครื่องยนต์คอควายเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์งองูปลดเบรกมือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าสตาร์ทเครื่องยนต์ เฉลยกอไก่ครับขึ้นเบรกมือปลดเกียร์ว่างปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ หากเกิดฝนตกหนักจนมองเห็นทางไม่ชัดเจนผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่จอดรถทันที ขอไข่เปิดไฟหน้าเร่งความเร็วผ่านบริเวณที่ฝนตกหนักคอควายเร่งความเร็วให้ผ่านบริเวณที่ฝนตกโดยเร็วงองูจอดรถบริเวณที่ปลอดภัยเปิดไฟหน้ารถและเปิดไฟฉุกเฉิน เฉลยงองูจอดรถบริเวณที่ปลอดภัยเปิดไฟหน้ารถและเปิดไฟฉุกเฉิน การจับพวงมาลัยขณะขับรถทางตรงมือขวาและซ้ายของผู้ขับขี่ควรอยู่ในตำแหน่งลักษณะใดของหน้าปัดนาฬิกา กไก่ตำแหน่งเลข2และเลข10ขอไข่ตำแหน่งเลข4และเลข10ขอควายตำแหน่งเลข3และเลข10งองูตำแหน่งเลข6และเลข10ครับ เฉลยกไก่ตำแหน่งเลข2และเลข10เมื่อขับรถในขณะฝนตกคุณไม่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่เปิดที่ปัดน้ำฝนขอไข่เปิดไฟฉุกเฉินตลอดทางคอควายขับด้วยความระมัดระวังมากขึ้นงองูลดความเร็วของรถ เฉลยขอไข่ครับเปิดไฟฉุกเฉินตลอดทาง ด้วยสาเหตุใดผู้ขับขี่จะต้องหันหน้ามองไปทางด้านข้างก่อนทำการเปลี่ยนช่องจราจรกไก่จะทำให้สามารถเปลี่ยนช่องจราจรได้เร็วมากขึ้นขอไข่เพื่อตรวจดูจุดบอดของรถด้านขวาคอควายเพื่อเปลี่ยนช่องจราจรในกรณีที่ไม่ต้องการเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวงองูเพื่อให้สามารถเห็นผู้คนที่เดินอยู่บริเวณทางเดินเท้า เฉลยขอไข่ครับเพื่อตรวจดูจุดบอดของรถด้านขวา ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องของจุดบอด กอไก่บริเวณด้านหลังของรถที่กระจกมองหลังจับภาพไม่ได้ขอไข่บริเวณที่คนขับไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนคอควายบริเวณด้านหน้าของรถที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้งองูบริเวณด้านซ้ายของรถที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้ เฉลยขอไข่ครับบริเวณที่คนขับไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ถ้าเครื่องดับขณะกำลังเคลื่อนที่ออกจากทางลาดชันคุณควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรกครับกอไก่ทำการเบรกทันทีเพื่อไม่ให้รถไหลขอไข่เปลี่ยนไปเข้าเกียร์ว่างคอควายติดเครื่องใหม่งองูเปิดไฟฉุกเฉิน เฉลยกอไก่ทำการเบรกทันทีเพื่อไม่ให้รถไหล ในการขับขี่ลงทางลาดชันผู้ขับขี่ควรใช้เกียร์ต่ำเนื่องจากสาเหตุใด กอไก่เพื่อเพิ่มกำลังของรถขอไข่เพื่อหน่วงความเร็วของรถคอควายเพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์งองูเพื่อเพิ่มความเร็วของรถครับ เฉลยขอไข่เพื่อหน่วงความเร็วของรถ เพราะเหตุใดจึงไม่ควรใช้เบรกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานในขณะขับขี่ลงทางลาดชันกอไก่จะทำให้เสียเวลาในการเดินทางขอไข่จะทำให้เปลืองน้ำมันคอควายจะทำให้ผ้าเบรกไหม้งองูจะทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้า เฉลยคอควายครับจะทำให้ผ้าเบรกไหม้ ในการขับขี่ลุยน้ำผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ลดความเร็วลงแต่เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อยขอไข่เปิดไฟฉุกเฉิน คอควายขับรถด้วยความเร็วมากขึ้นงองูขับรถด้วยความเร็วปกติ เฉลยกอไก่ครับลดความเร็วลงแต่เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย
สอบใบขับขี่ Channel